ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ truefaster นะครับ เอ่อ ผมขอโทษที ผมอยู่นี่ เห็น เอ้ยโต๊ะ craft ไหม คือตัวมันล่องหนนะครับ Snapshot พวกนี้นะฮะ มันมีบั๊กอยู่ มันอันนี้บั๊กตัวล่องหนเนี่ย มันมีใน multiplayer อะไรพวกนี้ ซึ่งเล่นไม่ได้เลยนะครับ ในเวอร์ชั่นสักประมาณ สิบเก้า ดับเบิลยู ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง อะไรพวกเนี้ยนะฮะ มันมีบั๊กประเภทนี้อยู่เยอะ แล้วรู้สึกว่ามันจะกลับมาอีกแล้วใน ศูนย์ สี่ บี หรือว่ามันเป็นผลข้างเคียงจากการที่ผม ที พี ไป ที พี มาในระหว่าง map เยอะไปหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ในตัว สิบเก้า ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ บี ที่เพิ่งอัพมาใหม่นะครับผม ก็ตอนนี้นะฮะ มันมีนี่ครับผมตัว stonecutter นะฮะ ซึ่งเพิ่งจะเพิ่มสูตร craft มา และก็การใช้งานของมันนั่นเองนะครับ ไอตัว stonecutter เนี่ย เราสามารถใช้บล็อกทั้งหลายแหละ ที่มันมีความสามารถในการ craft เป็นบันไดเป็น slab เป็นอะไรพวกนี้เอามา craft เป็นบล็อกต่างๆได้นะฮะ ไม้ไม่ใช่นะครับ stonecutter ก็ต้องใช้เป็น stone อย่างเดียวนะครับ แล้วมันจะได้ของเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับ คือสมมุติว่าเนี่ยเห็นว่าชิ้นเดียวนะครับ ใช้บล็อกชิ้นเดียวก็สามารถทำเป็นพวกนี้ได้ด้วยนะฮะ half slab เนี่ยจากเดิมที่ใช้สามอันได้หกนะครับ อันนี้ก็เหลือหนึ่งอันได้สองนะครับผม เจ๋งมากนะครับ อันนี้บันไดก็ได้ รั้วก็ได้นะครับ จากเดิมแต่ว่าสูตรเดิมมันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ยังได้อยู่นะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่ามากขึ้นด้วยเนาะ อันนี้ใช้หกได้สี่ใช่ไหม แต่ว่าพอมาใช้ตรงนี้หนึ่งได้หนึ่งเลยนะครับผม ก็คือคุ้มนะครับ ตัวที่เป็นแกรนิตเนี่ยก็มีเป็นโหมดแบบอ่า smooth ให้เลยนะครับ หินก็อู้เอาผิดผิดหิน นี่หินก็มีให้เป็นแบบ chisel อยากเป็นอ่าอะไรเป็น brick ก็มีให้เลยนะครับ sandstone ได้ไหมผมสงสัย S A N D นะครับ sandstone เพราะ sand เฉยๆมา <laughs> แล้วมันจะเปลี่ยนเป็น sandstone ให้ผมหรือเปล่าผมอยากรู้จังฮึบไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอามาเป็น sandstone เลยน่าจะดีกว่าเนาะอย่างนี้ปะน่าแล้วก็มีเป็นแบบ chisel sandstone smooth sandstone half slab ให้ด้วยนะครับผมมีอะไรอีกมีอะไรอีกหินอะไรอีกหินอะไรอีกที่น่าสนใจอ่าอย่างนี้ล่ะ อันนี้ได้เปล่าได้ครับ ก็มาเป็นแบบ pillar มีแบบอะไรพวกนี้ด้วย quartz quartz ผมชอบใช้ควอตมากอ่าผมสงสัยอะ smooth quartz กับ quartz block เนี่ย ต่างกันไหมเอ้ย ก็ craft ได้นะ smooth quartz smooth quartz แต่ว่า quartz block เนี่ยมันจะ craft ได้เยอะกว่านะครับทำเป็น chisel ได้ทำเป็น pillar ได้นะครับ แต่ทำเป็น smooth ไม่ได้ ไม่เข้าใจมันจะ add เข้ามาทำไม texture มันก็หน้าตาเหมือนกัน เนี่ย เนี่ยกับอันเนี้ย มันก็เหมือนกันเด๊ะเลย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะ add มาทำไมนะครับผม โอเค ก็อย่างแรกคือเรื่องบั๊กเนี่ยเตือนไว้ก่อนแล้วกันใครที่อัพอัพโหลดขึ้นเป็นตัวไออัปเดตขึ้นเป็นตัว สิบแปด ดับเบิลยู สิบเก้า ดับเบิลยู ศูนย์ สี่ บี เนี่ย ก็ระวังบั๊กเอาไว้ให้ดีนะครับ backup map เอาไว้ก่อนหรือเล่น map ใหม่เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ เมื่อคราวก่อนในเวอร์ชัน สิบเก้า ดับเบิลยู ศูนย์ สาม นะครับ ก็ได้มีการเพิ่มให้ตัว smoke ไอตัวแคมป์ไฟมานะครับ ซึ่งมันมีควันด้วย แล้วตอนนี้มันก็ถูกจับมาใส่ใน Villager เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดน้องๆไปเนี่ย ผมจำได้ว่ามันน่าจะมีเป็นบางหมู่บ้านเนาะ ที่เป็นบ้านหลังใหญ่หน่อยนะครับ แล้วมันก็จะมีไอแคมป์ไฟเนี่ยติดอยู่ด้านในบ้านแล้วเหมือนจะบ้านก็จะทำเป็นแบบปล่องไฟออกมา แล้วก็จะมีควันจากแคมป์ไฟเนี่ยโผล่ขึ้นมา ซึ่งสวยมาก แต่ผมยังบินหาไม่เจอนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย มันยังมีส่วนของการ อ่า อ่า composer นะครับ ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่เองก็ถูกจับมาใส่ใน อ่า Minecraft เวอร์ชันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า จะเป็นหมู่บ้านนู้น นู่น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  นี่ครับ หมู่บ้านทะเลทรายใช่ไหม ตรงนี้ก็จะมีเป็น อ่า แปลงผักของเขาเนาะ ของพวก Villager แล้วมันก็จะมีตัว Composer วางเอาไว้ประดับอย่างนี้นะครับผมตาม อ่า แปลงผักของ Villager ทั่วไปนะครับ รู้สึกว่าหมู่บ้านอื่นก็มีเนาะ ไม่ใช่แค่หมู่บ้านทะเลทรายนะครับ ย้ำไว้ก่อนแล้วกันนะ จริงๆ เอ็น พี ซี เนี่ยมันยังมีหมู่บ้านแบบ อ่า หมู่บ้านร้างด้วย แต่ผมยังหาไม่เจอครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านแบบผุๆพังๆ แล้วก็มีซอมบี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัยทุกที่นะครับ
วิธีการเข้า Snapshot ตัวล่าสุดนะครับ ให้น้องๆเปิด Minecraft Launcher ที่น้องๆโหลดขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปที่ Launch Option นะครับ จากนั้นติ๊กตรง Enable Snapshot นะครับ กดโอเคมา แล้วกลับมาที่ News นะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ย กดตรงนี้ครับ มันจะมีจุดที่เขียนว่า Latest Snapshot ขึ้นมานะครับ เราก็กดเลือกมันและกด Play นะครับ เพื่อโหลดตัวเวอร์ชัน Snapshot ตัวล่าสุดขึ้นมา
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ